เฮ้ยไม่มีเงินไม่ให้กอดว่ะพี่ก๊อฟ
ไม่ใส่เงิน
ขอเงินหน่อยครับขอเงินหน่อยครับไม่มีเงินไม่ให้กอดครับ
มีแต่ใจได้ไหมครับ
นี่ พี่ก๊อฟเอาให้แล้วเอาไม่ต้องละกอดแล้ว บอกเขาบอกมีแต่ใจปุ๊บก็ให้กอดได้
งงไปหมด โอเคอ่ะเดี๋ยวเชิญอีกสองท่านได้ไหมคะ สุดท้ายท้ายสุดแล้วแหละนะเชิญอีกสองท่านด้วยค่ะ
ยูโรกับโดนัทครับขึ้นมาสมทบมีนมาร์คหน่อยแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวให้พูดถึงผลงานกันนิดนึงเอาเป็นยูโรโดนัทก่อนละกันนักแสดงจากช่อง 7ทั้งสองคนนะตอนนี้มีอะไรยังไงกันบ้างครับ
ครับของผมนะครับก็อยู่ช่อง 7 ครับ มีผลงานละครก็เป็นนักสู้สถานฟ้าเพิ่งจบไป แล้วก็มีเล่รักบุษบา แล้วก็มี MV ของโปเตโต้ครับเท่าไหร่ไม่จำครับผม
ก็เพลงใหม่ล่าสุดเลยเนาะ
ครับผม
ครับผมโอเคฮะ
ครับโดนัทธนพลนะครับก็ร้อนแอร์ครับพมจเสน่ห์ครับผม
ครับ
เดี๋ยวรอติดตามนะครับ
สองหนุ่มฝั่งนี้บ้างมีนมาร์ค
ครับผมก็สำหรับผลงานของเราทั้งสองคนเลยแล้วกันนะก็อยู่ด้วยกันก็ ฝากติดตามได้ทางไม่ว่าจะ Instagram ใช่ไหมครับ Facebook Twitter นะครับทาง Conversation Thailand ครับผมก็ฝากให้เพื่อนๆทุกคนได้ติดตามกันด้วยนะครับ
ใช่ครับผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆครับผม
ใช่ครับก็ไม่ว่าจะมีงานมากมายหลายอย่างแล้วก็มีเด็กๆคนอื่นด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
เชิญชวนหน่อยวันนี้ให้ร่วมกันทำบุญกับ OK Charity ค่ะ
โอเคครับก็ วันนี้นะครับก็เราก็มาช่วยกันบริจาคเงินนะครับ ให้เด็กๆที่จังหวัดหนองคายนะครับผมเพื่อเป็นทุนสมทบเรื่องทุนการศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเงินเยอะเท่าไหร่จะ1 บาท 2 บาท 10 บาท 20 บาท ก็อยากให้ช่วยกันบริจาคครับผม
ค่ะโดนัท ยูโรใครก็ได้ค่ะ
ครับวันนี้ก็พวกเรามาร่วมใจกันช่วยกันบริจาคก็อยากให้ทุกคน ร่วมแรงร่วมใจกันมาบริจาคอย่างที่บอกไป ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยอย่างน้อยเราก็ตั้งใจที่จะบริจาคครับผมครับ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทั้งสี่คนนะฮะยูโรโดนัทมีนมาร์คนะครับผม
ที่มาขายกอดกับเรานะคะขอบคุณทั้งสี่หนุ่มเลยน้องยูโรน้องโดนัทน้องมีนน้องมาร์คขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณ